สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมผมเอกโกดอาวยินดีต้อนรับสู่ความหลอนนะครับ นะฮะสำหรับที่นี่นะครับเป็นหมู่บ้าน ร้างหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับทั้งหมดสิบหลังนะครับ ประวัติมีอยู่ว่านะครับ นะที่เราอ่ะเราจะเจาะแค่บ้านหลังเดียวนะครับที่มีประวัติจริงๆนะฮะ มีคนถูกลากมา ฆ่าตายครับทุกคน นะ นะครับนะใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไปก่อนเลยและช่วยกันคอมเมนต์ออกมา กันเยอะๆนะครับคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับให้ช่องผมเปิดการมองเห็นเปิดกว้างแบบนี้หน่อย วันนี้ผม มาลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยวจริงๆนะครับลุยเดี่ยวจริงๆมากับ อี เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวนะครับ อี เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวแล้วก็ Spirit Box เหมือนเดิมนะครับ นะ นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ผมเคยมาสำรวจแล้วรอบนึงนะ นะฮะและเราได้โดนจริงๆนะครับ นะพร้อมแล้วลุยกันเลยลุยกันเลยเนี่ยผมเดินคนเดียวเลย ถึงพอดี คือเหตุของบ้านหลังนี้นะครับเขาลาก นักศึกษานะครับ มา ข่มขืน แล้วฆ่า เสียชีวิตนะครับ อยู่ในบริเวณ บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะสำรวจไปพร้อมกับ อี เอ็ม เอฟ ตัวนี้นะครับ นะ ถ้าเกิดมันมีสัญญาณเตือนเมื่อไหร่ แสดงว่า มี วิญญาณอยู่ที่นี้ครับ อะไรวะเนี่ย เนี่ย นี่เรา ก็ เหมือนมีร่องรอยการ เข้ามาของเด็กวัยรุ่นนะครับ นะฮะ เนี่ย ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ บ้านมันเป็นบ้านแฝดสองหลังติดกันนะ นะฮะเดี๋ยวเราบ้านหลังนี้เสร็จนะครับ โอ้โหทำไมลมมาตอนนี้ ลมมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย โคตรหลอนเลยทุกคน ดูบรรยากาศ สวัสดีครับ โอ้โห เนี่ยทุกคนอ่ะบริเวณชั้นสองเราไม่สามารถขึ้นได้นะ แต่ดูบรรยากาศ โอ้ เฮ้ย มีใครอยู่ไหมครับ คือผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรนะครับมันถึงร้าง ก่อนหน้าที่จะมีการฆาตกรรมครับ อ่ามันเหมือนบ้านที่สร้างไม่เสร็จนะแล้วมันก็ทิ้งโครงการไปเฉยๆเลย ถ้า อี เอฟ ฮะ เฮ้ยมันเสียงใครร้อง ใครครับ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาตรงที่เป็นจุดอับที่สุดดีกว่าครับ ตรงนี้ที่น่าหวาดเสียวที่สุดนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง มันมีตัวหนังสือที่แบบว่า ไม่ใช่ภาษาไทยนะนี่นะ ไม่ใช่ภาษาไทยนะ ใครรู้ว่าภาษาอะไรพิมพ์บอกผมทีก็ได้นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะ ทุกคน ดูใครอ่านออก ไม่น่าใช่ภาษาไทย นี่ก็คือร่องรอยทั้งหมด มันมีร่องรอยของเด็กวัยรุ่นนะครับผมว่าวัยรุ่นแหละ คงแบบ มือบอล อ่า เดี๋ยวผมจะเปิด Spirit Box ถามตรงนี้บริเวณกลางบ้านเอาบ้านหลังนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้อะไรเดี๋ยวเราไปอีกบ้านหลังหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ได้คำตอบหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูอีกบ้านหลังหนึ่ง เพราะว่ามันเข้าได้สองหลังนะครับ นะเพราะว่าชั้นบนเราขึ้นไม่ได้แล้วชั้นบนมันมันมันพังบันได หรือว่ายังสร้างไม่เสร็จนี่แหละ บริเวณตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ สวัสดีครับในนี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ บ้านหลังนี้มีผีไหมครับ ดวงวิญญาณที่อยู่อยู่หลังไหนครับ เดี๋ยวอีกสามคำถามนะ เฮ้ยใครขยับอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ เฮ้ยบ้านหลังนู้น ดวงวิญญาณอยู่บ้านหลังไหนครับ ในบ้านหลังนี้ไม่มีดวงวิญญาณผมไปนะครับ ช่วยตอบได้ไหมครับอยู่หลังไหนครับ อ่ะโอเคไม่ตอบนะครับทุกคนไม่ตอบนะครับทุกคนแล้วผมก็เสียวๆแล้วด้วยผมว่ามันมีอะไรแปลกๆแป๊บนึงนะ หืม ใครวะ เมื่อกี้ หืม อ๋อผมเตะขวดตกใจหมด เมื่อกี้มีมีอะไรแปลกๆตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนบ้านกัน ไปหลังข้างๆ เข้าเลยวะ ทางนี้แหละ หลังนี้เหรอวะ ดูทางเดินเข้าดิทุกคน มันจะปีนขึ้นยังไงวะเนี่ย โหยนี่มันต้นอะไรวะทุกคนใครรู้มั่ง โอ้โหเดินทางนี้ดีกว่ามั้ง ไม่ เปลี่ยนฝั่งไปทางนี้ไม่ได้ละ ไม่รู้ว่าหนามมันมีอะไรมั่ง ดีกว่า น่าจะดีกว่า เอา คนเดียวก็ต้องลุย หลอนแค่ไหนก็ต้องลุย สวัสดีครับ คุณดูสภาพพื้น ว่าหลังเนี้ยมีความเป็นไปได้ เพราะว่ามันเข้ามายากลำบากอยู่แล้ว โคตรอันตราย หลังใจมาเรื่อยเลย นะ ย้ายฝั่งเข้า เนี่ยมันก็คือบันไดขึ้นไม่ได้ทุกคนดู สวัสดีครับ มีการวาดรูปภาพด้วย โคตรหลอนเลยทุกคน หลังนี้ ผมว่าเอาเรื่องนะ หลอนจริง มีทิ้งเบอร์นี้ตั้งแต่ศูนย์ห้าทุกคนดู คิดดูตั้งแต่สมัยศูนย์ห้าคิดดูว่านานไม่นานเก่าไม่เก่า แล้วมันร้างมานานมากแล้วไม่มีใครไปทำอะไร โอ้โหดูหลัง อยู่ไม่ได้ ทุกคนหลังนี้ผมขอไม่เปิด spirit box ถามดีกว่า มันอันตราย แต่หลังเบลเลอร์เลยอยู่ไม่ได้ ออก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  เดี๋ยวผมลองไปดูมันมีหลายหลัง ผมว่าไม่ใช่หลังนี้หรอก เพราะว่าตายมันค่อนข้างอยู่มานานแล้วนะ นะครับ หลังนี้กัน ก็ทุกคนดูสภาพแต่ละหลังเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย โอ้ย โหขึ้นไม่ได้ คิดว่าจะขึ้นได้ ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน นี่น่าจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ก็ อี เอฟ ยังไม่ได้เตือนอะไรเลย ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับแต่ก็เนี่ยบ้านแบบสมัยเก่าเลยส้วมเป็นส้วมซึมอยู่เลยทุกคนดู นะครับ คือนานไม่นานน่ะ โหตกใจเหมือนใครยืนอยู่ ไม่ใช่น่าจะเป็นต้นไม้ อันนี้เหมือนว่าทำเป็นห้องครัวทำไมห้องครัวเขาใหญ่วะ อี เอฟ ยังไม่ได้อะไรนะครับ ยังไม่ได้มีการแจ้งเตือนอะไร เนี่ยแต่มีร่องรอยเยอะที่สุดแล้วเนี่ย อ่ะ เผื่อทัน ในวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม จะใช้ Spirit Box เปิดถาม บริเวณตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะยืนตรงเสา ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับทุกคน นะฮะ เพราะว่าเรา มาคนเดียวด้วย เราก็ไม่อยากเข้าลึกมากแล้วก็ ความเสี่ยงมันเยอะนะครับ นะ นะครับ แล้วก็จอดรถไว้ข้างนอกมันก็มีความอันตราย นะเดี๋ยวจะเปิด spirit box ถามแล้วก็อีกอย่างคือ ร้อน คนดูเหงื่อ ท่วมเลย นะ สวัสดีครับ เฮ้ยเหมือนผู้ชายตอบ ที่นี่มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ ที่นี่เป็นดวงวิญญาณของใครครับถ้าอยู่ ที่นี่เป็นดวงวิญญาณของใครครับ ยังอยู่กันใช่ไหมครับอยู่ไหม ที่นี่มีดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงครับ บนฝ้า ใช่ไหม เหมือนได้ยินว่าบนฝ้า ฝ้าพังหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ ที่นี่มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับเดี๋ยวอีกสามคำถามนะครับถ้าไม่ตอบผมไปนะฮะ ที่นี่มีดวงวิญญาณนักศึกษาที่ถูกลวงมาฆ่าไหมครับ อยู่ไหมครับที่นี่ครับมีดวงวิญญาณไหม อยู่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน เฮ้ยเหมือน เหมือนมีอะไรวะ ข้างหลังผมโอ้ยเหี้ยหมาหอนพอดี เดี๋ยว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  เฮ้ย เอา วันนี้เอาประมาณนี้ดีกว่า ทุกคน ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะพาออกไป พร้อมบรรยากาศ ในหมู่บ้านทั้งหมดนะครับว่า มันหลอนสักแค่ไหน นะ ทุกคนดูกันเอาเองและตัดสินเอาเองนะครับ ว่าหลอน ไหม ดู ดูเหงื่อผม คนดูนะ เนี่ยเดี๋ยวเดินออกไปพร้อมผมเนี่ย หลอนไหม ดูเลย ขอสองทางก่อนมองไม่เห็น เนี่ย คนดูข้างใน ข้างในมีบ้านคนแค่หลังเดียวนะครับ ที่เหลือร้างหมดทั้งเส้นเลย นะ เนี่ย ผมพาออกมาแล้ว เดินออกไปเรื่อยๆครับไกลไกล ออกมาค่อยมีลมเย็นๆหน่อย นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผม และอย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์ คลิปของผมกันเยอะๆนะครับและช่วยกันคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไป ผมจะทำอะไรนะครับ และจะไปที่ไหนติดตามกันไว้นะครับผมติดตามกันไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเราได้เจอกัน เยอะๆยาวๆรัวๆแน่นอนนะครับผม นะครับ นะวันนี้ผม เอกโกดอาวนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ